Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมสเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game วู้ <laughs> ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับ มาเหลือแพ็คที่เหลือนะครับที่ผมจะต้องตีนะเพราะว่าเราจะต้องสะสมแบงค์เขียวไว้เพื่อระเบิดศึกกรีก ผมคิดว่าคราวหน้าน่าจะเป็นตัวกินพืชนะครับผมคิดเอาไว้เฉยๆนะครับ หลังจากที่บอกว่าผมได้นั่งทางในไปหา GM นะครับ ผมได้เห็นแบบว่าลางๆว่าน่าจะเป็นตัวกินพืชนะครับ <laughs> มันเหมือนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง มันจะต้องเป็นสายเขียวอย่างแน่นอนนะครับคิดเอาไว้ <laughs> แต่ใจไม่มั่นใจเท่าไหร่อ่ะแต่คิดว่าน่าจะเป็นสายเขียวนะอ่ะไปแพ็คสุดท้ายนะครับเพราะว่าตัวนี้ไงผมต้องตีอยู่แล้วเพราะผมยังไม่มีเลเวลสุดท้ายนะเวโลซีแรปเตอร์ gen 2นะครับผม <laughs> แล้วนกแทบจะไม่มีเลยนะครับหมดเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเฮียซื้อออกก็ได้อะเถอะเรื่องแค่นี้ เรื่องยิบยิบย่อยๆ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงดีต้องบอกว่าเรื่องยิบยิบย่อยๆ ของคนอย่างฉันโอเค เดี๋ยวดูตัวน้ำของเราก่อนนะครับ สงสัยต้องจัดดุดันและหนักแน่นไปหน่อยนะครับกี่ยกมาเนี่ย4เลยเหรอ เอาตัวนี้ไปนะครับแล้วก็กินเนื้อนี่มันต้องกัดแบบ ให้ฝ่ายนู้นนี่ตายในฉับพลันเลยนะผมจะเอาตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ น้ำนี่ก็ต้องมีนกที่มันแบบ กูไม่มีนกที่มันสมบูรณ์แบบเลยเว้ย <laughs> บาดเจ็บล้มตายกันไปหมดเลยบ้าชิบหายเลยตายแล้วผมจะเอาตัวนี้ไปนะครับที่เหลือคือซื้อออกทั้งหมดเลยนะครับ ไม่อ่ะไม่ฉันขอเปลี่ยนตัวได้ไหม ผมยังมั่นใจนก นกอ้วนกูก็ไม่อยู่ <laughs> เราจะทำยังไงให้มันตายหมดดีวะ <laughs> คิดก่อนนะครับขอคิดนิดนึงก็แล้วกัน แล้วก็เอา skill ที่มันแบบว่า มันไม่ได้จริงๆว่ะยังไงมันก็ต้องมันต้องวัดกันหน่อยแล้ว มันต้องวัดกันหน่อยแล้วผม อ่ะมาไหนๆก็ไหนๆเลย มา <laughs> ดู skill ฉันสก่อน อ่ะชอบนี่500เอาเซเพิ่ม damage เอาสิเอาให้มันท่วมอ่ะเอาสิ เอาให้มันท่วมอ่ะ ให้มันรู้กันไปนะครับมีเป็นพันแล้วทีนี้โจมตีเลยไม่ต้องไปสนนะครับตายซะมึกนี่เอาสิ <laughs> เปลี่ยนตัวมาฉันก็ไม่กลัวหรอกแต่ก็ให้เอาจริง <laughs> ไปแล้วครับสไปโนซอรัสนะครับ gen 2นะครับ <laughs> คิดว่า มันมี500เองป้องกัน1เก็บไว้1มา <laughs> โจมตีฉันก็ไม่ตายหรอกแต่ฉันจะเปลี่ยนตามสไปโนซอรัสไปนะครับชิบหายแล้ว อ่ะกดพลังให้มันสุดนะครับอ่ะเปลี่ยนตัวนะครับ <laughs> คือกดพลังลบให้มันสุดนะครับมี200เองยังไงก็ไม่กลัว ป้องกัน1ไว้ก่อนเก็บไว้2เอาเซ <laughs> จะทำยังไงอ่ะ ลิมโน <laughs> เปลี่ยนตัวนะครับมี4ชิบหายแล้ว ชิบหายจะจัดโอ้โดนโจมตี1ยังอยู่นะครับโอเค มันเปลี่ยนตัวมามี3โจมตี1เหลือ2เสร็จโจร <laughs> เปลี่ยนตัวมึงตายทีเนี้ย <laughs> 1 2 3 4แล้วก็เหลือไว้เพื่อน1ตายไปซะ <laughs> เรียบร้อยโอเค มาสิ <laughs> มาเลย แหมใส่ skill ไม่ได้เนี่ยพวกนายโอ้ยมี6เลยเหรอชิบหายแล้ว เฮ้ย โจมตีฮะ มันเหลือ1นะครับเอื้อผมตายแต่ว่าที่เหลือผมว่าไม่น่ากลัวละ <laughs> เหลือ1ก็เท่านั้นนะครับ ดีนะฉันเลือกตัวมาดีตายซะ1 2นะครับแล้วก็เหลือไอ้เพื่อนได้หมดเลยนะครับ ตายกัดมันแคนเวเนเตอร์ไม่กัดด้วยฟาดห่างนะครับ <laughs> มาลิมโนเจอกันอีกแล้วนะ <laughs> เอาเซนี่ขนาด damage ลดไปแล้วนะครับยังเหลือ300เนี่ย เอ้ยโดนแล้วโจมตี4อ่ะซุบตายผม <laughs> เฮ้ยแต่เลือดเราก็ลดลงนะครับถ้าตัวไหนตายเลือดก็จะลดลงนะครับ <laughs> เจอเพลาโลดอนวันนี้เป็นพระเอก2ทีแล้วนะครับจัดการมัน ยังไงก็สู้เราไม่ได้เลยแล้วซิมโนเนี่ยนี่นะ <laughs> เรียบร้อยโอเค 9,400เลยเหรอ แจ๋วจำมายกแรกมาแล้วนะครับ อ้าวชูเวฟแฮปอยู่นี้ Gen 2นี่ไม่ได้ได้ง่ายๆนะเนี่ย <laughs> เอ้าเฮ้ย มันดุตัวสุดท้ายว่ะเดี๋ยวผมจะเอาเป็นโหดโหดว่ะ โหดมากโหดมากเลยนะเนี่ย <laughs> กล้าพูดเลยว่าโหดมากเลยนะเนี่ยผมจะเอาเป็นทีเล็กไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็ นกนี่ก็ต้องเอาพืชใช่ไหมโอ้ยพืชเรามีเยอะเราไม่กลัวเลย1 2เอาตัวนี้ไปก็แล้วกัน พอไหวอยู่พอฟัดพอเหวี่ยงนะครับแล้วก็ อุ้ยโดนเปลี่ยนมาเราโดนกัดทีเดียวตายเลยนะเนี่ย <laughs> คือเราโดนกัดทีเดียวตายเลยนะเนี่ยแล้วก็ น้ำนี่ไม่ได้ว่ะน้ำต้องเอาให้ชำนาญเลยนะถ้าไม่ชำนาญเราก็ตายนะครับเอาตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ skill มันต้องมาแล้ว skill มันต้องมาแล้ววันนี้ อย่าไปกดสิอย่าไปมั่ว <laughs> อย่าไปกดมั่วนะครับผมก็จะเอาเป็นเหมือนเดิมอะยังไงก็ชนะอยู่แล้วนะครับผมก็จะเอาเป็น โจมตี โจมตีแล้วก็ damage ตัวสุดท้ายเพิ่มเลือดตัวสุดท้ายนะครับ <laughs> คงไหวอยู่อะทำไมผมต้องเอาเพิ่มเลือดไปไว้ตรงกลางนะเพราะว่า เฮ้ยลืมไปเลยว่าทีเล็ก damage ก็ไม่เพิ่มมาสิโอ้ยพลาด <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยๆเลือดก็เพิ่มนะครับ เลย1,300ไม่เลย1,300ว่าชิบหายแล้วแต่ว่า อุ้ยไม่น่ากลัวเลยโจมตี <laughs> เอาให้ตายไม่นะเอาพอโตมาสิอีกทีเดียวนายไปแล้วอ่ะจะบอกให้เอาสิ มาเลย <laughs> โอ้โหเราต้องขี้โกงกันหน่อยนะไม่ขี้โกงไม่ได้นะวันนี้ เอาไม่โจมตีนะครับมันเหลือไว้หนึ่งนะมันเหลือไว้หนึ่งผมก็จะ ป้องกัน สอง เอาเซ กล้าโจมไหมล่ะ <laughs> เอาเลยถ้าคิดมันแน่จริงไม่แน่นะครับ แต่ว่า ไม่ใช่ปัญหาแล้วล่ะผมว่าไม่ใช่ปัญหาแล้วนะผมก็จะ ป้องกันสามไม่ป้องกันสามนี่เก็บไว้สามมา ชนะแง่แก่ <laughs> กล้าโจมตีห้าไหมล่ะโจมมาเลย อ่ะชอบโจมตีห้านะครับเอื้อผมโดนกัด ตาม damage ผมก็ลดลงอะสิ ตายแล้ว damage ลดลง <laughs> ชิบหายจะจัดเลยนะครับแต่ก็ไม่กลัวนะปุ๊บ เปลี่ยนตัวมาเพราะว่าตัวกินพืชตัวนั้นก็ damage น้อยไปแล้วเอ้ยเลือดก็น้อยไปแล้วโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะครับแล้วก็เหลือให้เพื่อนให้หมดเลย <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลย ไม่นะ <laughs> สไปโนโหมาสองตัวแล้วนะครับมา ตัวนี้ damage ก็ล้นทะลักเลยว่ะ <laughs> มีสี่ดูดิโจมตีเท่าไหร่ ไม่โจมตี โอ้โหเจ๋วแจ่มสุดๆเลยอ่ะก็เราก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ ยับมัน <laughs> ไม่นะเข้าไป200เป็นไงล่ะจุกเจ็บไหมล่ะ <laughs> อุ้ยมี6มันใส่ผมแน่เลย อุ้ยมันต้องโจมตียัน6นะถึงจะล้มผมได้นั่นไงเห็นไหม <laughs> บอทมันต้อง save ตัวเองที่สุดนะครับผมตายไปนะครับ <laughs> damage ก็ไม่เพิ่มแล้วหมด <laughs> หมดนะครับ damage ไม่เพิ่มผมก็จะโจมตี1โจมตี2โจมตี3ไม่เพิ่มก็ไม่เป็นไร ตัวนี้มี100ฝ่าโอ้โห สบายป้องกัน1ป้องกัน2เอาชัวร์นะครับ <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะเรียบร้อย เป็นไงมี100ฝ่าอาพาโตซอรัส <laughs> แค่เลือดเยอะเฉยๆอย่าไปกลัวมันเลย นั่น เสร็จแล้วแหละ <laughs> ยังไงก็เอาไม่อยู่นะครับ ใช้ skill สิ้นเปลืองชิบหายเลยกู <laughs> แค่การ์ดเวโล gen 2ใบเดียว นี่นะก็ผมพี่ยังไม่ปลดล็อกนี่หว่า <laughs> เรียบร้อยโอเค ชนะแล้วนะครับ ยก2ก็ผ่านไปนะมายก3กันดีกว่า เฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่แต่นกเราไม่ฟื้นสักตัวเลยว่ะ <laughs> นี่แหละคือประเด็นนะครับที่นกยังไม่ฟื้นสักตัวเลยว่ะ ตายแล้วทำยังไงดีวะ ทำยังไงดีวะ นกยังไม่ฟื้นเลย ถ้าเอานกตัวนี้ไปมันต้อง ตาหน้ามันจะมีน้ำอีกไหมผมไม่มั่นใจนะ44แบงค์เอ้ยเดี๋ยวซื้อออกก็ได้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ น้ำโอ้โหน้ำมีเยอะ พูดเลยว่าน้ำมีเยอะเอานี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ กินพืชก็ต้องทีเล็กเท่านั้น <laughs> กินพืชก็ต้องทีเล็กเท่านั้นนะครับ เอา skill ที่มันไม่นั่นมากก็ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ป้องกันไปก่อน <laughs> แล้วก็เพิ่ม damage เพิ่มเลือดโอเคแค่นี้ก็คงไหวแล้วล่ะสบายๆนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรมันมาก <laughs> ไปเลย มาทีนี้ละมั้ง <laughs> ฉันมีโล่บล็อกนะเฟ้ยมาเพิ่มเลือดนะครับชึบเฮ้ยเพิ่ม damage เพิ่มเลือดนะครับ เจ๋วแจมเอาเซ่ <laughs> แถมมีโล่บล็อกอีกต่างหากนะครับ เราแพ้ทางตัวนี้โอ้ยสบายเก๋โจมตี จัดการมัน นี่นะเขาไฟไม่ได้น่ากลัว <laughs> ทีนี้แหละกล้าไหมล่ะเปลี่ยนตัวผมว่ามาสิ <laughs> เปลี่ยนตัวโอเค <laughs> มีเป็นพันเลยเหรอ แต่ก็ไม่กล้าโจมตีผมนะครับเพราะโจมตีผมไม่ตายอยู่แล้วเหลือเลือด 50% นะครับกล้าโจมไหมล่ะ <laughs> เอาเซ่กล้าโจมไหมล่ะ โจมตี3ไม่ตายอยู่แล้วเอาเซ่ ตายวะ <laughs> ตายอยู่ดีนะครับนึกว่าจะไม่ตายไปโถเอ้ยตายวะ ผมก็จะโจมตีอุ้ย ตายแล้วว่ะ ตายแล้วตัวนี้ไม่มี damage เลยว่ะชิบหายแล้วต้องเปลี่ยนตัวนะครับ <laughs> เปลี่ยนตัวก่อนชึบ โจมตี1 2 3นะครับแล้วก็ เฮ้ยสบายอะมา ตายซะ ตับเรียบร้อยมา <laughs> โอ้โหนึกว่าจะไม่ตายเว้ยเราโดน skill เราโดนต้อง3แต้มเนี่ยมันต้องตายอยู่แล้ว <laughs> มามี700ฉันไม่กลัวหรอกมาอ้าว สบายบือที่อย่างนี้แหม stack ครบเลยแจ๋วแจม <laughs> นี่นะมาเลยทีเล็กบัตแช่งจะมาสู้ทีเล็ก72ไม่ได้ยังไงล่ะมี5แล้วสิกล้าไหมล่ะ โจมตี5ผมไปแล้วนะครับเอื้อเอื้อ เอื้อ ตายแล้ว <laughs> ไม่ได้เอื้อประโยชน์อะไรเลย <laughs> แต่ก็มีโอ้มี damage ท่วมท้นน่ะ1 2พอแล้วแล้วก็โอ้โหสบายสบายเบอร์ป้องกัน1ป้องกัน2สบาย <laughs> ตายซะ ผมเก็บ skill ไว้เยอะมากเลยนะครับ <laughs> มันก็เลยเล่นง่ายไงมาเขาไฟฉันไม่กลัวนายหรอกฉันก็มีนายเหมือนกันนะแต่ยังไม่ได้ฟักเลยสักตัว <laughs> มา เก็บไว้4ก็ไม่มีประโยชน์แล้วเต็มตัวเต็มใจเลยแล้วก็ส่งการ์ดเวโลซีแรปเตอร์ gen 2ไม่ฉัน กัดการมันสักโคสุขัด งับมันนี่นะเอาสิ จระเข้เหมือนกันเลยเรียบร้อยมันติดเข่าไงมันเลย หลบไม่ได้ <laughs> ไม่รู้มีเข่าไปทำไมวะอ่ะไม่รู้ว่ามีเข่าไว้ทำไมนะครับเฮ้ยอาจจะใช้ฟิตก็ได้นะ <laughs> แต่ในน้ำลากลงน้ำก็พอเฮ้ย มันคือมหากรรมที่แบบ <laughs> อย่างนี้ก็สวยสิอย่างนี้ก็จัดกันไปสิเอากันซะหน่อยไหนๆก็ไหนๆในเอ้ยผิดตัวอ๋ออย่างนี้ก็ได้เอาสิมาเลย จัดกันไปนะครับ อย่างนี้เอ้ย skill ธรรมดาก็พอแล้วมั้งไม่ต้องไปเร่งอะไรมันมากโอ้โหยกสุดท้ายนี่ ผมนี่ตกใจเลย <laughs> มันเลือกมาอย่างนี้ผมนี่ตกใจเลยนะครับผมก็จะเอาเป็นนี่เอาเป็น เดี๋ยว แล้วก็เอาเป็น นี่ก็แล้วกันอ่ะน่าจะไหวแล้วแหละน่าจะสู้ได้ <laughs> พอแล้วอ่ะลุย ตกใจเลยนะเนี่ย <laughs> มึงทำอะไรของมึงวะเนี่ย <laughs> ยกสุดท้ายนึกว่าจะโหดมาโถ่เอ้ย ทีเดียวไปแล้ว <laughs> โอเคเรียบร้อย ตายซะอย่าอยู่เลยโอ้โหเพิ่มเลือดฝั่งเราอีกจะโหดบ้าไปไหนไม่มีแล้วตายซะโอ้โหทีเล็ก นาย <laughs> ไม่อยากจัดการเลยนะเนี่ยแต่ว่ามันต้องทำแล้วอะแล้วก็ตัววุ่นวายดูดีพลังโจมตี400โอ้โห โอ้ยเลเวล285เลยเหรอบ้าไปแล้ว โอ้อย่างนี้นี่เองได้มีเลือด 2,000 นะครับ นี่ขนาดลดแล้วใช่ไหมนี่คือลดโจมตีหนึ่งโอ้โหสะกิดว่ะพูดเลยว่าสะกิดว่ะ <laughs> เปลี่ยนไปโจมตีดีไหม โจมตีมันก็ไม่ตายนะมันก็อึดอยู่นะมีเลือดต้อง 1,800 นะผมจะ ป้องกันก็แล้วกันมาอะไหนๆก็ไหนๆละเล่นป้องกันหน่อยก็แล้วกัน <laughs> เล่น save ตัวเองหน่อยก็แล้วกันนกเงือก โอ้มันเหลือไว้หนึ่งด้วยอ่ะ โอ้โหบ้าบอกระเพาะแพะจริงๆ <laughs> เอาสิ โอ้ยเล่นสบายเลยอะยกสุดท้ายไม่คิดมาก่อนเลยนะเนี่ยบ้าจะจัดเลยแล้วเราก็ไปถนอมไดโนเสาร์อยู่งั้นอ่ะ โจมตีเหอะขอร้องจะได้จบๆไปสักทีแล้วส่งการ์ดไหมฉัน ตามไม่เป็นไรโอเคมาดินายมีแล้วนี่แต้มมีต้อง4แต้มโจมตีเลย โจมตี3ยังเหลือไว้1อีกรู้มากไปแล้ว <laughs> ใช้น้ำล้มเลยดีไหมโถ่เอ้ย แต่ว่าไหนๆก็เอาพืชมาแล้วนะครับใช้ให้เกิดประโยชน์หน่อย ให้ส่งผลถึงตัวเราหน่อยอู้ต้องโจมตียัน4เลยเหรอมาได้โจมตียัน4ก็ได้ตายซะยันหน้ามันไม่ <laughs> มันใส่หน้ามานานแล้วเฮ้ยเรียบร้อยมาเลยตัวน่ารำคาญ <laughs> ฉายาของมันนะครับไอตัววุ่นวายตัวน่ารำคาญนะครับอุ้ยมีพลังโจมตีต้อง1,200เลยเหรอโจมตี4นะครับไปแล้วครับ เรียบร้อย <laughs> ปิดจ็อบหน่อยโปโตสุคัส <laughs> จัดการมันงับที่ต้นคอมันเลยลูก ว้าตายซะ งับโอ้โหไม่งับด้วยขวดหน้าซะงั้นนะ <laughs> 12,000นะครับ เจ๋วแจมอยากได้อีกสักตัวจังเลย แล้วเวโรซีแรปเตอร์ gen 2ก็เป็นของผมนะครับ <laughs> แต่ที่ประทับใจที่สุดนี่เลยคือแบงค์100นะครับโอ้โหอยากได้ตรงนี้แหละ เรียบร้อยได้แล้วเว้ยโอ้โหแล้วก็ JW แบบ ล้นถล่มทลายอ่ะแจ๋วจำเลยนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมี ไหนดูนี่มีแพ็คอะไรมั่งพรุ่งนี้ เฮ้ย นี่มัน <laughs> มีแพ็คคอมปี้ด้วยอ่ะไทนี่อะไรอ่ะแคนิวัลนะครับ <laughs> เฮ้ยถ้าได้โทดอนก็ดีนะ 5% เฮ้ยคอมปี้ก็ 5% ว่ะ เฮ้ยคาโนแรปเตอร์7สไปโนแรปเตอร์7นอกนั้นก็อย่าเปิดได้เลยก็แล้วกัน <laughs> เอาไว้มาลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับ ว่าพี่จะตีแพ็คอะไรแล้วก็จะได้ของอะไรมั่งนะครับ ไม่เอาไม่เปิดเดี๋ยวเด็กเห็น <laughs> ว่าเราฟักตัวอะไรมั่งนะครับไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ่ะพอดีฝ่านะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ ได้ตีแพ็ค เวโลซีแรปเตอร์ gen 2เหมือนพี่ไหมนะเดี๋ยวขอดู นี่มันบูนี่ อยู่ไหนวะ <laughs> เฮ้ย เวโลซีแรปเตอร์ gen 2ผมอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอนะครับนี่ไงเจอแล้วนะครับเอาได้อีกตัวหนึ่งก็เป็นเวล20โอ้ยังขาดอยู่ต้อง แค่อีก2ตัวนะครับจะเป็นเลเวลสุดท้ายแล้วนะครับ ก็แจ๋วอยู่อะ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs>